ขออนุญาตพระอาจารย์ย้ำตรงในส่วนความเป็นการที่จะยกฐานะไปสู่การเป็นอริยบุคคลนี่นะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ตั้งแต่อย่างลงมั่นในพระพุทธธรรมพระสงฆ์แล้วก็ในเรื่องของศีลนะครับแล้วก็ในส่วนในเรื่องที่การละนันทิครับพระอาจารย์ครับ
อือฮึ
อยากให้พระอาจารย์ได้พูดถึงการละนันทิในแง่มุมต่างๆเพื่อให้เกิดเป็นสิ่งที่เป็นคุณธรรมที่ญาติโยมจะได้ เข้าใจและนำปฏิบัติได้จริงครับพระอาจารย์ครับ
อ่าฮะ
ครับ
การละนันทิเนี่ยพระศาสดาก็แนะนำในเรื่องของอกุศลก่อน นะ อกุศล ก็คือ การพยาบาทเบียดเบียน
ครับ
ความคิดสามกลุ่มนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยรีบละ กระทำแค่นี้ชื่อว่าเจริญสัมมาสังกัปปะมรรคมีองค์แปด ข้อที่สอง นะ ซึ่งสามความคิดเนี่ยเกิดในชีวิตเราตลอดเวลา
ครับ
นะ นั้นเราจะเบียดเบียนใครด้วยวาจาเบียดเบียนใครด้วยกาย คิดมันต้องคิดก่อน
ครับ
เพราะว่าเมื่อ มิจฉาสังกัปปะ บริบูรณ์ขึ้นมาเนี่ย มิจฉาวาจาก็บริบูรณ์
ครับ
มิจฉาวาจาบริบูรณ์มิจฉากัมมันตะก็บริบูรณ์ นั้นมันเริ่มมาจากความคิดก่อน ปุ๊บออกทางวาจาออกทางวาจาเสร็จออกทางกายใช่ไหม ถ้าคนตัดตั้งแต่ต้นตอคือความคิด วาจาจะไม่ผิด
ครับ
กายจะไม่ผิด ใช่ไหมเนี่ยดังนั้น